สวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีนี่ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่มาเที่ยวค่ายที่รับนกเองที่โทรสอบถาม ครับที่โทรมาคุยครับนี่ที่โทรมาปิดที่เชื่อใจวางใจโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ เอฟ ซี โทรมาบอกว่าโอ๊กขอรีวิวนกจวดๆหน่อยครับเอาไปต่อมันมาบอกมีคู่นี้เลยครับนี่ครับจะแบ่ง เอฟ ซี ไปเล่นครับบอกราคาย่อมเยานี่ ก็ จากฟัง เสียงด้วยบอกได้เลยครับนี่ ก็มีคู่นี้เลยครับนี่ครับ ตอนที่ผมเล่นอยู่ก็มีตัวนี้สองกุ๊กครับพาสีฟ้านี่ครับขูอ่างสามหรือสี่คำครับก็ แล้วแต่บางทีครูครับแต่มีอ่างครับครูก็อ่างเลยครับ ครับก็ มีสามคำ สี่คำก็นี่ก็บางทีก็มีห้ามันก็แล้วแต่ครับ นี่ครับตัวนี้ก็กุกเออตัวนี้เป็นนกกุกหนึ่งนี่ครับ นี่ ขูอยู่นี่ครับนี่นี่ครับก็ไม่จะขายครับก็เจ้าเสียงเล็กนะครับนี่ ตัวนี้หลุดจองครับเพราะว่า ให้รอผมก็รอไว้นานให้ปิดผมก็ปิดไว้มานานเกินไปครับโทรศัพท์ก็ไม่รับครับ ครับก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวแบ่งปันให้ เอฟ ซี เอาไปเล่นครับ นี่ นี่เอาไปเล่นครับแบ่งปันเล่นสายไฟพุ่มไม้ ก็เมาะก็แมะอะไรวางได้หมดครับนี่ครับนี่ครับนี่ ครับนี่ครับไม่ต้องกลัวครับโอนจริงส่งจริงครับนี่ตัวไหนตัวนั้นครับดูได้ครับนี่ ครับอืมขูแล้วครับนี่ครับนี่ นี่เสียงเล็กขึ้นดานเกลครับ นี่ดูครับ นี่แบ่งปันไปเล่นครับนี่อย่าลืมกดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ นี่ชอบตัวไหนก็โทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับจะได้จัดส่งครับนี่ โอนจริงส่งจริงครับนี่ตัวไหนตัวนั้นครับนี่ครับ ไม่ต้องกลัวครับนี่สายต่อครับสายต่อจุดจวดจุดจวดนี่ นี่ครับนี่ครับ ราคาไม่แพงครับโทรสอบถามได้ครับ จะได้ปิดเลยครับนี่ชอบตัวไหนครับ นี่ นี่จุดจวดครับนี่ ตัวนี้ขูบ่อยครับเรียกน้อยขูเก่งครับนี่ครับ นี่ แต่เจ้านี้ครับ นี่นี่เรียกเยอะขูน้อยครับไปแล้วครับ เจ้าอ่างครับ ครับสวัสดีครับ